ที่จะไปดับทุกข์เนี่ย ตรงนี้เรา เอาเราเรียนรู้มาเยอะแล้วนี่ แต่ว่าไอ้ไอ้อีกสามอย่างนี้เรายังไม่ได้เรียนรู้สามอย่างอีกสี่อย่าง รวมเป็นแปดอย่างเนี่ย เรายังไม่รู้ ถ้าเรารู้มันก็ไม่ใช่อวิชชานะ แต่สิ่งที่ เราไม่รู้ ก็คืออดีตเนี่ย อดีตนี่เรา เราไม่รู้จักนะรู้จักที่มันมันแท้จริง ที่เขาเรียกว่าเราต้องมีวิชาสามในการรู้อดีตก็คือว่าต้องระลึกชาติเนี่ย นี่การระลึกชาติของเราเนี่ยเราก็ ด้วยความไม่รู้เราก็คิดว่าเป็นชาติที่ ที่ในอดีต ที่ยังไม่ได้เกิดมาเนี่ย ไอ้ตรงนั้นมัน ไม่สามารถที่จะไปรู้ได้เพราะว่า สมองเราไม่ ไม่ละเอียด สามารถอดีตที่ก่อนเกิดได้ ในใน มันเป็นความเข้าใจผิด ผิดที่ก่อนเกิดเนี่ยเพราะเรา เราจะจำมันไม่ได้เราจะรู้มันไม่ได้ ระลึกมันไม่ได้ นี่การระลึกใช้สติอันเอง ไประลึกสัญญาเก่าๆที่เก็บไว้ ใน นิสัยก็ดีใน เครื่องมือในการเกิดในสมองก็ดี ตรงนี้เราต้อง ระลึกไปก่อนทำไมจึงต้องระลึก เพื่อที่จะเอามาเป็นข้อเทียบ ในเรื่องของทุกข์เนาะ สาเหตุให้เกิดทุกข์ อุปมาเหมือนถ้าเอาไม้มาหนึ่งท่อนเนี่ย แล้วถามตาวินัยว่า ไม้ท่อนนี้มันสั้นหรือมันยาวเนี่ย ตาวินัยก็ตอบไม่ได้ เพราะไม่มีข้อเทียบ แต่ถ้าไม้อีกอันหนึ่งมาเทียบ ซึ่งมันยาวกว่าตาวินัยก็จะบอกว่า
สวัสดีครับ
มันสั้น
อาจารย์ทารกน้อยครับสวัสดีครับ
โอเค ทีนี้ <coughs> ขอใช้เวลาที่รออยู่เนี่ย คุยกับตาวินัยก่อนเนาะ เพื่อที่จะนะ
ครับขอบคุณครับทุกท่านครับเชิญ
เราจะต้องใช้ไอ้บุพเพนิวานุสติญาณเนี่ยในวิชาสามเนี่ย เข้าไปเลยรู้อันนี้บุพเพนิวานี่นี่สตินั่นคืออดีตนั่นเองนะ เราต้องรู้จักระลึกอดีตอดีตที่เราผิดพลาดมานะ ซึ่งซึ่งเราก็จะรู้ของเรานะคนอื่นไม่มาเอาหรอกนะ อดีตที่ที่เอามาเทียบกับ ความที่ผิดพลาด ก็คือความรู้ต้องเอาความไม่รู้มาเทียบ ทีนี้พอรู้ อดีตแล้วเนี่ย เราต้องรู้อนาคตด้วยนะครับคือ จุตุปปญาณเนี่ยคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนั่นเองนะ มากรู้ได้ เพราะว่า วันนี้เป็นอดีตของพรุ่งนี้ไง ใช่ไหมล่ะ วันนี้ขณะที่พูดเนี้ยมันจะเป็นอดีตของ ในวันพรุ่งนี้ พอถึงพรุ่งนี้ <coughs> พรุ่งนี้
วันนี้วันที่สิบเก้าแล้วอ่ะ
วันที่ยี่สิบอ่ะวันที่สิบเก้าก็จะเป็นอดีตของวันที่ยี่สิบนะ แสดงว่าเรารู้อดีตแล้ว รู้บุพเพนิวาส สานุสติแล้ว เดี๋ยวเราพอไปพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นอนาคต ใช่ไหม เราก็จะรู้ อดีตด้วยรู้อนาคตด้วยไง เห็นไหมเพิ่มเป็นมามาสามอย่างนะคือรู้อดีตรู้อนาคตแล้วก็รู้อดีตรู้อนาคตไง ตรงนี้เป็น ยูตุปะ ญาณที่ เราจะเป็นพุทธะเนี่ยเราจะต้อง ใช้สติเข้าไปแล้วรับรู้ตรงนี้นะ แต่พอ อีกสักอันหนึ่งก็คือเรามักจะได้ยินว่าอาสวัคยานเนี่ย ญาณที่ทำให้อาสวะมันสิ้นไปเนี่ย อาสวะที่มันมันเป็นของหมักของไม่ดีที่ ฝังอยู่ในในสมองเราหรือ เราเรียกว่าอนุสัยราคานุสัยหรือ อวิชชานุสัยตรงเนี้ย มันหมายความว่าการที่จะไปรู้ตัวนี้ได้เนี่ยต้องไปรู้ว่า ระบบมันคือเราเรียกว่าไปรู้ระบบการทำงานของมันคือ ปฏิจจสมุปบาทนะ ซึ่งมันเป็นภาษาธรรม พูดง่ายๆว่ารู้ ไอ้การเกิดของความโง่ที่มีอยู่ใน ในจิตของเราที่เราโง่มา ไปเห็นการเกิดของมัน ว่าอะไร อะไรเป็น บัวอะไรไง ซึ่งในปฏิจจสมุปบาทเนี่ยไอ้ความโง่ หรืออวิชชาเนี่ย มันเป็นหมัว ทุกข์มันเป็นท้าย ใช่ไหมมันเป็นงูกินหางกันอยู่ นะฮะ ทำไมจึงว่าทุกข์ไว้ท้ายก็มันจบได้ที่โสกปริวาเทวะเนี่ยเป็นอาการของจิตที่มันเป็นทุกข์ ใช่ไหมล่ะ มันเพราะเราไม่รู้ไง แต่ที่พอเรารู้แล้วว่าอ๋อปฏิจจสมุปบาท เอ่อมันเป็นอวิชชาการทำงานอวิชชาเป็นวง วงกลมไม่ใช่เส้นตรง เมื่อเราไปรู้ตรงนี้แล้ว <coughs> แล้วครบแล้วนะนะ ไอ้ผลเราไม่เป็นไปกับมัน เพราะว่าถ้าเรา ไปเป็นไปกับมันมันก็จะติดอยู่ในค่ายคนแปด ทีนี้เราเราเราเห็นก่อน เพื่อที่จะเอา เอามาเทียบ นะ เพื่อจะออกจากไอ้ ปฏิปฏิจจสมุปบาทเนี่ยนะ คุณของมันก็คือ ถ้าไม่มีอวิชชาหรือไม่มีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยอนาคตแล้วก็อดีตอนาคตแล้วก็ปัจจุบัน เราก็จะไม่รู้ <coughs> จากมันไม่ได้ไง หมายความว่าเห็นเห็น อสัตบุรุษ ไอ้แปดเหลี่ยมนั้นเป็นอสัตบุรุษ <coughs> ทีนี้การที่เห็นอสัตบุรุษเนี่ยเราต้องเห็นด้วยตัวปัญญาของตัวเราเอง ทำไมจึงต้องเป็นปัญญา มัน สร้างปัญญาให้ไม่ได้ไง ปัญญา พุทธปัญญาประดุจแสงสว่าง ที่ไปทำลาย ไอ้กั้น หรือไปทำลายไอ้ใต้คนเนี่ยเพื่อที่เราจะออก
เดี๋ยวก็ขออนุญาตพี่มานานนะครับ
เข้ามาแล้วแหละอ่ะจะได้หยุด
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับก็เนื่องจากว่าห้องเรามีเวลาจำกัดนะครับในเวลาประมาณแค่หนึ่งชั่วโมง